ล้วนๆจิตคือความสว่างความสว่างคือบุญบุญคือปัญญา เพราะเวลามาเทียบเป็นความสว่างปุ๊บจิตคือความสว่าง โอเคนะ ไม่มีความสว่างใดหรือว่าไม่มีแสงสว่างใดเทียบเท่าปัญญา เพราะฉะนั้นก็แปลว่าใครก็ตามที่ผ่านความสว่างจนสุดความสว่าง ถ้าความสว่างคือแสง ภาษาอังกฤษก็คือ light ก็สิ้นสุดแสงคือ enlightenment enlighten สำหรับภาษาลุง the end of light จบข่าว นี่ภาษาลุง โอเคไหม เอาล่ะเมื่อเข้าใจในวงเล็บที่ท่านวงเล็บมานะครับคุณแอนนะฮะ หนูปวดท้ายทอยค่ะ มีอาการมึนตึมใช่ ด้วยแก้อย่างไร ปรับอย่างไรเนี่ย เราแง่ธรรมชาตินี่ทำเอาเริ่มต้นครับท่าน ประกอบความว่าเริ่มต้นนี้ครับท่านที่อยู่หน้าจอพร้อมๆกันเลยนะถือโอกาสเลยนะครับว่า ทุกคนทุกท่านที่มีสุขภาพไม่ดี ใช้แพทเทิร์นเดียวกันเนี่ยครับในการที่จะทำรวมทั้งคุณแอนก็ให้ความสำคัญเฉพาะตัวด้วยนะครับคุณแอนนะเพราะว่าเป็นต้นกระทู้คำถามมานะครับ เอาล่ะต้นกระทู้ ขอความช่วยเหลืออย่างนี้ดีกว่าไม่ได้ถามขอความช่วยเหลือมานะให้ความสำคัญเองนะ สูดหายใจเข้าไปลึกๆครับท่านโดยจมูกโดยปากใส่เข้าไปเถอะครับ มันไม่ไปไหนหรอกครับมันก็ไปในปอดนั่นนะฮะ ใช่นะเอาสูดปืด ปืด หยุดกลั้น ก้ม ขมวท้อง ยืดตัว ผายหัวไหล่ นี่ผายหัวไหล่ เห็นไหม ลำคอนี่มาแล้วครับท้ายทอย ก้มเงยแหงนสายหน้า หมุนซ้ายขวาขวาหมุนซ้าย มองเข้าไปยังเพดานแค่3 วินาที ปึ๊กได้ยินเสียงดังกรอบ กลับมานั่งตัวตรงธรรมดา สุภชาติหายใจ เข้าไป เท่านั้นนะครับ สิ่งที่คุณแอนว่ามา ถ้าหากว่าไม่หายภายใน3 นาทีต่อไปนี้อยู่กับตัว ไม่ถึง2 นาทีด้วย ผมพูดจบนะหายแน่นอนนะนี่ดีกว่า ตามมา ด่าเมียพ่อลุงหมอคือนางคำมี ตอนนี้ไม่รู้อยู่หลุมไหน เผาไปตั้งนานแล้วเชิญครับ โอเคไหมครับลุงบุญอย่างเงี้ย รับได้ไหมครับ หลายท่านก็ทำนองในการถ้าหากว่าตามน้ำได้เลยครับเรื่องสุขภาพแค่นี้ very easy for me ว่าไปหน่อยไม่รู้แปลว่าอะไร ง่ายที่สุดสำหรับลุงหงอกกันแล้วกันนะ เอาความง่ายไปใช้ครับแต่เอาความเข้าใจมาแทนที่ด้วยนะ เอาความง่าย จากลุงหงอก มาใช้ มาแปลว่าท่านเป็นผู้รับ แล้วก็เอาความเข้าใจที่ลุงหงอก อธิบายผ่านจอ มาใช้ประจำวัน ทุกอย่าง มันก็จะดีเอง พอใจไหมครับคำอธิบายเชื่อมโยงอย่างนี้ ถ้าพอใจหลายคนหลายท่านหลายคนที่อยู่หน้าจอ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ร่วมกันเนี่ยเรียกว่าประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน คุณแอนก็ได้รับ ลุงเนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะคำว่าท่านก็คือไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนอยู่หน้าจอนั่นเรียกว่าประโยชน์ท่านทั้งหลายทั้งปวง จบไหมครับท่าน ผมว่ามันลงเอยดีนะ โอเค thank you very big สำหรับ คำที่ขอร้องมาให้ช่วยให้ทำก็ได้ ผ่านไปท่านก็มีอะไรก็ feedback กลับขึ้นมาไม่ใช่ว่าหายจ่อยไป โดยที่ไม่มีปี่มีขลุ่ยอย่าเป็นคนอย่างนั้นครับท่าน ได้ประโยชน์แล้วก็พิมพ์มาบอกดีลุง thank you very big ความจริง <laughs> เยอะพวกนี้นะประโยชน์ร่วมกันนะ อย่าหายป๋อม นี่ดี เสียความรู้สึก บางทีลุงช่วยคนเนี่ย มันมีสองแม่ลูกหรือไงเนี่ยที่ปากใต้อะ เด็กคนนั้นเลยนะ อายุแค่14หรือไงเนี่ย ที่บอกว่า panic เกิด panic ขึ้นมา ในอะไร ในตัวเด็ก แปลว่าปกติเขาเรียนหนังสือเก่ง แต่เวลาเขาสอบอะไรไม่ได้นะก็โหจะเข้ามาสู่ในกระบวนการครับว่า ซึมเศร้านะซึมเศร้า ตกใจหนาวสั่น panic ลุงก็ช่วยไปแป๊บเดียว ไม่เกิน คาจออะไรอย่างนี้ดีกว่า พอเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าจะเป็น record ให้เป็นตัวอย่างของผู้คนต่อๆไปหรือว่ากลัวลุงหงอกดังอะไรก็ห้ามลุงไม่ได้หรอกบอกให้ก็ได้ ลุงมีความสามารถระดับนี้อะไรมันจะมาห้ามได้รู้นะ พอเวลาจะบอก เผยแพร่สู่คณะไม่ค่ะโอ้ยหนีไปไกลมนุษย์พันนี้